มีหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับสื่อตะวันตกนั้นรายงานข่าวว่าพ่อแม่ชาวเมียนมาได้ออกมาประกาศลงหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับตัดขาดความสัมพันธ์กับลูกกับหลานอย่างต่อเนื่องโดยแต่ละวันนั้นจะมีข่าวการประกาศตัดลูกตัดหลานเนี่ยเฉลี่ยวันละ หกถึงเจ็ด ครอบครัวล่าสุดเนี่ยมีอย่างน้อยประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบครอบครัวแล้วนะครับที่มีการออกมาประกาศตัดความสัมพันธ์กับลูกหลานในลักษณะนี้เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยพ่อแม่ชาวเมียนมาให้เหตุผลว่าพวกเขาไม่ต้องการมีส่วนรับผิดชอบต่อการกระทำของบรรดาลูกหลานที่ออกไปชุมนุมประท้วงแล้วไม่ฟังคำเตือนของพ่อแม่โดยเฉพาะลูกหลานที่ไปต่อต้านรัฐบาลทหารนะครับที่เกิดการรัฐประหารก่อนหน้านี้ก็เลยมีการออกมาตัดประกาศความสัมพันธ์ทางหนังสือพิมพ์เพื่อแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่นั้นไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการกระทำของลูกหลานที่ออกไปชุมนุมประท้วงแล้วเกิดความวุ่นวายอยู่ในประเทศตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าการประ
ค่ะ
ประกาศตัดความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบนี้มีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศว่าจะยึดบ้านและก็ทรัพย์สินของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารและก็จับกุมผู้ที่สนับสนุนหรือให้ที่พักพิงผู้ร่วมชุมนุมประท้วงทั้งนี้การประกาศตัดความสัมพันธ์ลูกหลานเป็นวัฒนธรรมของเมียนมาที่ทำกันมายาวนานนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของลูกหลานแต่เนี่ยครับเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ในเมียนมาไปแล้วนะครับเพราะว่ามีหลายครอบครัวที่ออกมากระทำการแบบนี้ประกาศผ่านหน้าสื่อเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่เอาแล้วกับลูกที่ออกไปสร้างความรุนแรงสร้างความโกลาหลวุ่นวายอยู่ในบ้านในเมืองแบบนี้ครับ
เออ